กดไปแล้ว
กดกดรอเลยกดรอเลย เอ้ย
ลองบน YouTube ก่อนดูว่าดีไหม ขึ้นเปล่าวะ อะไรคือไลฟ์กูจอดำ ขึ้นแล้ว
เอ้ย
ลองบน YouTube ก่อนดูว่าดีไหม ทำไมกูไม่ได้เสียงพูดตัวเอง อะไรคือไลฟ์ลองพูดกันหน่อยดิ ขึ้นแล้ว ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหมูป่าอุบลอยู่ไหม
โอเค
โอ้ยหมูป่าอุบล
กูรู้ปัญหาแล้ว ปัญหาคือกูใส่หูฟังแบบ แล้วมันแบบ เออ มันไม่ตรงล็อกอะมึงเข้าใจไหม
อุบลอยู่ไหม
โอเค
โอ้ยหมูป่าอุบล
กูรู้ปัญหาแล้ว ปัญหาคือกูใส่หูฟังแบบ แล้วมันแบบ แล้วมันไก่ เออ เออ มันไม่ตรงล็อกแล้วมันไก่
โอ้ย ไอ้ แม่งเอ้ยดูคนแต่งตัวดิ เอ้า
พวก
อ้าว
หาย
อ้าวออกเกมไปละ
ไก่
โอ้โห
เอออ๋อแล้วมันไก่
อ๋อกดด่านนี้มานี่หว่าไอ้กดด่านด่านสั้นๆอ่ะแม่งเอ้ยดูคนแต่งตัวดิ
อ้าวคารากินมา อ้าวด่านนี้ฮานะ
เอ้า
ระวังปืนบุเรงนองกับไอ้
อ้าวออก
เอ้าค้าง
โทรศัพท์นะ
อ้าว
เอ้าค้าง
หมายความว่าไงวะค้าง กูไม่ค้างนะ
อ๋อกดด่านนี้มานี่หว่าไอ้กดด่านเกมค้างเลยเอ้า
อ้าวคารากินมา
เอาแย่ละ
อ้าวด่านนี้ฮา
เอ้า
โหลดแมปทันเปล่า
นะเรา เออ
ตายละ
กระจอกไอ้เหี้ยกูแม่ง นี่ อี ที จี อี ที จี ย่อมาจาก อีทาจิเหรอ แฟนใช่ไหม เสียงกูมันอู้อี้ไหมอ่ะ กูใส่ชุดเป็ดพูดอะมัน มัน เฮ้ย
ไม่รู้อะแต่ที่ได้ยินคือในดิสตอนนี้คือแบบมันกระตุกอะไรไม่รู้
เอาความไป
เออเสียงเขากระตุก
แต่พอได้ยินอยู่
เอาความไปเป็นของพวกกูไง เอาความไปเป็นของพวกกูไปตามเลย ไมโลพาแชมป์แน่นอน
อ้าว
เงา เอาแล้วพาลงกลางเมืองฮาไง
ว่าลงนี้ ลงนี่เลย
ตรงไหนวะ
เอาเฮ้ย PUBG ฮัลโหล
เอา PUBG
ถ้าออกเข้าใหม่มันเข้าได้ไหม
ไม่รู้อะแต่มึงนิ่ง
น่าจะเข้าได้อยู่
มึงก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นเดี๋ยวมึงยังพอขยับได้นะ เห็นมึงขยับอยู่เลย
เอ้ากระโดด
มันมีให้เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เข้ามาอยู่
<laughs> แล้วแล้วแล้วไอ้ที่
มันบอกเหรอ
บ่อยอยู่
แล้วไอ้ที่ขยับนั่นคือใคร
ไม่รู้อันนี้เพิ่งเป็นแบบนี้ครั้งแรกเลย
อ๋อ
คืออะไรวะ
แล้วแล้วที่ไอเดมันขยับได้นี่คืออะไร
โอ้เฮ้ย
หมายความว่าไงกัน
เนี่ยกระโดดกดกระโดดกดกดมั่วอะไรเนี่ยตอนนี้กดมั่วเห็นมันเดินไหม
คือเหมือน เออ ไม่รู้อะกูไม่ได้อยู่ใกล้มึง แต่ถ้าให้กูเดา มึงน่าจะกดปุ่มแล้วมัน มันตอบสนองในเกมอะแต่มึงไม่เห็น
อ๋อปลั๊ก ปลั๊กหลุดละ รูปปลั๊ก
กูว่ากูตายว่ะ
ปลั๊กหลุดละ
อ๋อ เรียบร้อยละ
เออ
โอ้ยปิดเกมไม่ได้เฮ้ย
พวกกูตายว่ะกูมาลงคนเดียว
ไปปิดในทางมิเนต
กูไม่ทันดูว่าลงไหนกัน
ยัง ปิดละ ปึ๊บ
ดีคอย
โอเคปิดละ เข้าใหม่แบบ แม่งอันล้อแม่งลงโทษไม่น่าพูดอันล้อเลย
กูจบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูลงคนเดียวกูจบแล้ว
ไอ้เดเกอร์
บอกเลย ลงคนเดียวกูจบ กูน่าจะจบตรงนี้แหละ เฮ้ยหรือกูวิ่งไปหาทันปะแล้วกูเสือกมาลงตรงแบบ ตรงที่คนมันเป็นเมืองใหญ่ด้วยกูจะเดินไปกูจะรอดไหมนะ แม่งอย่าให้กูได้ปืนวินต้นติ๊กตอกนะ ไมโลรู้เปล่าว่าปืนวินต้นติ๊กตอกคืออะไร
เออไม่รู้
อ่าเรียบร้อยฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าวินต้นทิกตอกคือปืนอะไร
ไอ้ปืนวินวินเฮียอย่างนั้นมันเป็น sniper กากๆอะ
อ๋อจำได้ละ
ปืนปืนในเกมล่าสัตว์เอ่อ
เออนั่นแหละ
Roblox อะเกมคาวบอยอะ
แล้วแบบเอามาใช้เอามาใช้แล้วอย่างดีอะเอามาใช้โคตรดีอะ
ที่พวกเราใช้ ก็แย่ละปืนกระจอก
ดีไอ้เหี้ยเอามึงจำไม่ได้เหรอแต่กูล่าหัวได้เยอะกว่ามึงอีกไอ้กระจอก เฮ้ยนี่ไงอีกูน่าอีนูอีกูน่าอาร์ตล็อกอิน
เหี้ย
ไม่โลไหวปะนะเดี๋ยวไปช่วยกำลังไปช่วย
กดเข้ากด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ช่วยไม่ช่วย
กด
มันอยู่ไหนนะ mark หน่อย
เฮ้ยถ้าถ้าใครตายแล้วกดเข้ามาดู
mark หน่อย
Discord ช่องพูดคุยนะกดไปดูแพ็กเสริม Discord แล้วไม่
เดี๋ยวมันจะมาชุบเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดักให้มันจะจะมาชุบเพื่อนเดี๋ยวดักให้
โอเค
ซ้ำเลยดีกว่า ไม่โดน เจกูไม่ซ้ำอะไรไอ้เหี้ย
เก็บได้สามตัวแล้วไปเลย
สวยโอ้ยยูโดนไม่ดีไปสองตัวไม่รู้เข้าเกม
เดี๋ยว ระวังนะระวังนะระวังนะโดนระเบิดโยนระเบิดไปตรงนั้นนะระวังนะระวังนะ
ดำเนินการ เฮ้ย ระวังนะ
สาม
มึง sticky bomb ของจริงไปในเหี้ยกูโยนแล้วไม่ระเบิด
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยใครไม่ยิงกันวะเฮ้ย กลับกลับมาทันไหมวะ
มาอยู่ฝั่งตรงข้ามเหรอ
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งตรงข้ามเหรอ เหี้ยแล้วไม่มีระเบิดด้วยไง
เฮ้ยแม่งอยู่อยู่อยู่ดีๆประตูแม่งเปิดเองอะไรวะไม่มีใครไม่มีคนด้วย
อ่ะ
โอ้
เอาไงดีวะไอเดมึงมาช่วยกูก่อนดิ
เกิน ไม่มีปืนปืนมีปืนแต่ไม่มีกระสุน
มาล่อให้หน่อย
ไปเก็บเลยไปเก็บเลยแถวนั้นน่าจะมีอยู่
มึงไปล่อให้หน่อย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
มึงมาล่อหน่อยดิเมื่อกี้ไม่โยนอะไรมาวะมันก็ไม่มีระเบิดกูก็ไม่มีระเบิดไอ้เพราะเรายืนจ้องนะเพราะเรายืน มึง มันอ้อมปะมันอ้อมปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้อมไหมไม่รู้แต่กูไปละ นี่ยิงโดนหลบ
มันอยู่ไหน
ไอเดไอ้เหี้ยเดเอาปืนกูก่อนไหมลูกซองลูกซองอะไรนะ
ใครมาวะ
ต้องกูนี่แหละไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหี้ยเลยเหรอเออ
ไอ้บุญเหรอ แม่งปืนปืนปืนเต็มบ้านเลยนะปืนหลังนี้แต่แม่งไม่มีกระสุน
เอาไอ้เหี้ย เดเดเอาเอาปืนกูไปก่อนเอาปืนกูไปก่อน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เอาเลยเอาเลย
งั้นพอเราไปซ้ำไอ้ตัวนั้นไปมันเหลือคนเดียว แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
โอ้แล้วไม่มีบูชิ
อย่าให้กูได้ปืนยิงต้นติ๊กตอกในเหี้ยเดี๋ยวกูเอาให้หมดเลย
ไม่เอ้ย อ๋อไอ้บุญบุญบุญ
มึงโยนที่อะไรไป ป่วย เดมมันอยู่ไหนเหี้ยเพราะเราเล่นอย่างโง่เลยตอนนี้
อ๋อมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ อ๋อ
เจอเลย
ชักไม้กระสุน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งปืนยิงไม่ออก
บอกว่า
ปืนขันเฮ้ยเฮ้ยปุ่นปุ่นมันยิง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสเต็ปหลบสเต็ปหลบแม่งหลบแม่งกระโดดหลบกระสุนแม่งกระโดดหลบกระสุน
ไอ้กูเบอร์กดวีเหี้ยกูเบอร์กดวีกูเบอร์กด วี กูเบอร์กด วี
ปุ่นสเต็ปโหด ไมโลนั่งยาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งแคมเลยตอนนี้อ่านแชทไม่ได้เดี๋ยวค่อยอ่าน
หยุดยาว
เราต้องไปเล่นแบบที่มีบูชิบอะ
อ่าแล้วแบบนี้มันมีไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
เอาห่างไงทีนะ
พูดเฉย
ไอ้กูเก็บของเหมือนจะตายเลยตอนกูเก็บของ เอาดิเอาดิ
ๆมียาไหมโอ้ไม่นี่ไงตายตายไอ้บุญ
อะไรหมายความว่าไง
มันอยู่ไหน มันยิงมาแต่ไม่รู้อยู่ไหน
กูไม่เห็นได้ยิน กูแม่ง ตอนนี้กูทั้งหูไม่ดีทั้งตาบอด โอ้ยชุดอย่างไฮเทคแล้วอ้าวกูชุดนักรบ กูชุดนัก
เอ้ย
นักรบยุคเก่า
นักรบโรมัน
โรมันระวังนะกูเปลี่ยนจากเอาเยอะเออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันเก็บยาไม่ได้อะมันเฝ้าอยู่อ่ะ
เฮ้ย
นะ
ไอ้เหี้ยบูเลงน้อง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวบูเลงน้องมันอยู่ไหนบ้างมามาจะเดี๋ยวก็เอาบูเลงน้องยิงพันนัดแบบครั้งนั้นให้กูดู
โอ้ย ปืนบุเรงนอง
ครั้งน่ะตรงนั้นใช่ไหม
โอ้โอ้
ไปหนึ่ง นี่ไอ้เหี้ย
น็อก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  ไอ้ปุนแม่งเก็บยาไปหมดเลยไอ้ปุนขอยาหน่อยไม่มียาเฮลมีผี
ไอ้เหี้ยไม่โดน แล้วมึงจะไปเก็บเหี้ยอะไร
อ๋ออ๋อศพนี้ศพนี้โทษโทษ
แล้วทำไมกูยิงทำไมกูยิงเด้งเด้งเด้งแล้วไม่โดนวะมันมันไปหลังโขดหินมันจะมีเพื่อนมันอยู่วะ ขอให้ขึ้น assist
แล้วแล้วเก็บของแบบซิกแซกไง
ขึ้น assist เถอะขอร้อง
เออหลังหลัง
หลังหลัง หลังไหนล่ะไอ้เหี้ย
นู่นตรงนี้
หลังมึงหลังกู
ไอ้บุญมียาไหม
มี ห้าอัน
ขอหน่อยขอหน่อย
<laughs> มีห้าอัน
เก็บไปทำไมเยอะแยะวะ
บันเดด <laughs> บันเดด ไอ้สัตว์
thank you
พอเราพอเราเข้าไปแอบก่อน
เอ ยายายาสมอมี
อืม เข้ามาปุ๊บแล้วตายไง
มันเสียงมันมาจากแถวนั้นอะ
เฮ้ย เดี๋ยวล้มล้มล้มไปเออเอามาจากไหนวะไอ้สัตว์
สวยแม่งปืน ปืนบุรีน้องด้วย
เดเดมาช่วยมาตรงกูก่อน กูรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะเพื่อนมันมาแน่
เออเจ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 อเพื่อนมาละเจอเพื่อนมาละ
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
น้องละน้องละ บอกน้องละไอ้ไอ้ตัวดำๆที่เจอเราเจอตอนล็อบบี้นี่
น็อกหรือตาย
แม่งดำทั้งตัวเลย
อ๋อ มันกลับมา
ไอ้เหี้ยนี่เหตุผลที่มันยิงกูไม่เข้าเพราะอะไรวะเพราะกูใส่ชุดเกราะ อันนี้เหล็กหรืออลูมิเนียมวะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเก็บเสียงไหมปุณ
<laughs> ปืนกูปืนบนเลงนองไอ้สัตว์
<laughs> ปุณเลยเอาเก็บเสียง
เฮ้ย
โอ้มันมีแต่ยาใหญ่วะ
มีกระถ้ามี scope ดีเอ้ยปืนเบอร์รี่ไม่มี scope ดีไง <laughs> กูใช้ เอส เค เอส ไม่ได้แล้ว นี่ไมโลนั่งชมเลย แปลว่าเราโดนลุมใช่ไหมตอนนี้
นี่ ใช่
เฮ้ย
โอ้
ไอ้นั่นแหละที่กูก็คิดว่าแบบมันลงบ้านไม่ได้มันจะเหมือนวงแดงอ่ะมึงเข้าใจไหมแล้วพอลงหัวกูตายเลยไอ้เหี้ยมาลูกแรกลงหัวกูเลยไง กูตาฝาดด้วยทำไมเมื่อกี้เห็นมันในคนมีวะ อุ้ยไอ้เหี้ยในคนมีบ้านในสัตว์อย่างฮะ
ในคนมีบ้านคืออะไรวะ
ตัดลงเลย ไม่เมื่อกี้เห็นมันในบ้านมีคนอ่ะ
ในคนเฮ้ยปืนวินต้องติ๊กตอก
ไอ้เหี้ยเอามาไอ้สัตว์ของกู นี่
มันใส่
เอาตะ
มันมันใส่เก็บเสียงได้ไหมปุณลองลองดู
นะ
มันใส่เก็บเสียงได้ไหม
ปืนโทษที่ว่าของกูใส่ได้แค่ผ่านท้าย
ไอ้เหี้ยโคตรกาแม่งปืนปืนเหมือนทำมาจากพลาสติกอะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าว่าปืนวินโตติ๊กตอก
แม่งปืนพลาสติก
อย่านะน้องเลยโดนอาถรรพ์นะ นัดเดียวจอดนะมึงบอกเลย
โอ้ อ๋อไอ้นี่แม่งมีแค่ลูกซอง
กลัวมัน
<laughs> มันมายิงพวกเรา
เดอีกตัวหนึ่งกูต้องหาคนยิงละกูไม่ไหวแล้วกูได้ปืนวินโตติ๊กตอกแล้วกูห้าว เฮ้ยตรงนั้นใช่คนเปล่าวะไม่ใช่ กูห้าวจัดเลยตอนเนี้ย
หิวกินข้าวห้าวแดกตีน โดนพี่
<laughs> ห้าวแดกตะโกะกูนี่ เดี๋ยวเจอปืนของเล่นกระสุนจริงกู <laughs> ไอ้เหี้ยปรับแต่งปืนปืนปืนของเล่นให้ใช้กระสุนจริงได้ก็ประมาณเนี้ย สิ่งที่อะไรวะ บุเรงนองจ้ะ
ไปไปไป
มึงซุ่มไหมแคมป์ไหมแคมป์แค่แคมป์ที่นี่ไม่น่ารอดมันมันยิงเราเลยทุกทางเลย เมื่อกี้เห็นมันคนอยู่ด้านบน ดิ
ไปไป
มันเหมือนจะยิง
ไปไหนดี
เหมือนมันเหมือนมันยิงแต่เราจากทุกทางเลยตอนนี้เพราะเราควรไปแอบที่ดีๆก่อนรอดูวงไหมเข้ามาแอบในนี้รอดูวงก่อน รอดูวงก่อนถ้าวงไปทางบ้านหลังใหญ่ตรงนั้นที่เรายิงคนก็ก็อยู่นั่นต่อไปเลย <laughs> แล้วไมโลดันตายคน คนแรกแล้วก็ต้องมานั่ง
ตัวแบกตาย
ต้องมานั่งดูพวกกูแล้วต้องมานั่งดูพวกกูมันเล่นโง่ๆเนี่ยกูเล่น
เคยสุดแล้วไง
พวกกูเล่นยาวอ่อนแล้วไมโลก็ต้องมานั่งดู
เออ
ตอนนี้กูไม่ได้อ่าน
ไม่ไปห้องลับไหมหรือว่ารอดัก
มีระเบิดเหรอ
คนจากห้องลับไหม มันมันขึ้นมามันตายอ่ะ โอ้ยมีปุ้นอินเดียเลย
ไอ้เหี้ยกูไลฟ์อยู่ ทำไมเขาต้องเพิ่มมาวะไอ้ไอ้ปัญญาอ่อน หาดักคนเนี่ยกูวินต้นติ๊กต็อกมึงเข้ามาแอบบ้านนี้ก่อนดีเข้ามาแอบบ้านนี้ก่อนดีน้อง
Made in Indonesia จ้ะ เฮ้ยเจอเจอ
ไหนไหนมาร์ค
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย มาแล้วมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวเจอ
ชิปแม่งโคตรเบี้ยว
เดี๋ยวเจอวินต้นติ๊กต็อกกูไอ้สัตว์ โผล่มาดิ
อ๋อมันมันมีสามตัวมันมีสามตัว
นี่ไม่โดน <laughs> โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่กูลืมกดชิป โผล่หัวไปดิ ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น กูไม่น่าใส่แว่นเลยกูถอดแว่นก่อน มันยิงมาจากไหนวะ กูลืมเลย
โอ้โห
ทุบได้ปะ
ขาเก้าแปด ขาอินโดนีเซียแปดแปดแปด
กูว่ารอพวกมันมาดีกว่าไหม
เลตโก้
เพราะเราเพราะเรามีปืนบุเรงน้องนะเดเดระวัง
จน อินไวโอ
พวกเราพวกเราควรรอให้มันเข้ามาหาพวกเราอ่ะพวกเราน่าจะได้เปรียบกว่า
ตรงนี้มีคน ใช่ใช่
<laughs> ตอนนี้ไมโลกัดฟันแล้วพวกกูเล่นเหี้ยอะไรกัน
แล้ว แล้วแล้วเปลืองจัดไงใช้ใหญ่ๆด้วยไม่สนด้วยแล้วเปลืองจัด โอ้โหดูดูเราเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จากฝั่งไหน มันยิงมาจากฝั่งไหน
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
อ๋อ
แต่ตรงนี้มีคนนะ
ฮะ
นี่เนี่ย มานะ
แล้วตลกมากไหมวะไอ้เหี้ย ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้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  ตรงนี้ก็มี
ไอ้เหี้ยอยู่ทุกที่ทางเดี๋ยว มาดิปืนมันต้องตอกกูอะกล้าเปล่า ไม่กล้ากูอะไม่กล้าแล้ว อุ้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ข้างข้างมาจากนั้นจากนั้น
ไอ้ปุ่นนี้ก่อนปุ่นนี้ก่อน
นี่สเต็ปหลบ
ไอ้กดวีกดวีกดวีวีอันวีอัน
สเต็ป สเต็ปหลบ นี่ ไม่มียาไง และตอนนี้กูไม่มียา
เกือบ เมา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 
มึงว่าพวกเราจะตายไหม
ชัวร์
เฮ้ย dog sense กูทำงาน
นี่นี่มันมันโดนยิงมันโดนยิงไอ้ตัวจ้าเช้าเช้าพวกเรามันโดนยิงตรงนี้ตรงนี้
เด dog sense กูทำงานกูรู้สึกไม่ดีมากเลยอยู่เนี่ย
อยู่อยู่บ้าน
เดก็อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอยู่ sense กูทำงานเชื่อกู dog sense sense หมาเลยด้วยไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อหมา ไม่สมควร
ด็อกหมา
เกมมึงกลับไปที่เดิมเถอะ <laughs> กลับไปที่เดิมเราอย่าเชื่อ sense กูเลย ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เอาแล้วตรงที่มันอยู่เป็นวงวงดำไง ไอ้เชี่ยมันสีม่วงทำไมเขาเรียกมันว่าวงดำวะนั่นน่ะมันมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว
เนี่ยเนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะสวนทีเดียวหัวหายเลย
โอ้โหไอ้เชี่ยดี ไอ้กำ
โอ้จนเลยอยากโอ้ยโอน
เอาไงดีอะ
ไมโลจะได้เล่นแล้ว
เอ้
<chuckles> เฮ้ยแต่ไอ้บุญมีมีปืนวินต้น TikTok เอ้ยไม่ต้องกลัวบุญเรามีปืนต้น TikTok อ่ามันมันยืนโล่งๆเลยปุณ
เออ
เอาเลยเอาเลยปุณด้านขวา
ฮะไม่เห็น
ขวา
ขวาไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไอ้ผ่านกูโดนแฟดอยู่ไอ้เหี้ยกูงง
ด้านซ้าย <chuckles> ขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย
ไอ้เหี้ยบอกขวามันอยู่ซ้ายกูไอ้ห่า
เออ เออ
ไอ้ที่สี่อะน้อง
พูดมั่วขวาซ้ายขวาซ้ายไอ้บุญตายเลย
ไอ้เหี้ยนี่อยากให้กูตายเปิดกล้องแล้ว ทำไมเตียงดูรกจัง ไม่ใช่เตียงเรา เตียงพ่อกับแม่
เตียงแม่
เรานอนพื้น
เนี่ยโดนไม่ดี
อะไรสัก เออน่ามีแบบระบบ Siri อ่านแชทนะมันทำไงวะ
แม่งหมาขี้ใส่ด้วยตอน
Siri อ่านแชท เสียตังค์ไหมวะ
ไม่รู้ เออโดนไม่ดี ไก่
ห่วย
นมหายเจอแล้ว
อยู่
Let's go เอาลืมไปนี่หว่าแม่ง Let's go Let's go อยู่นั่นคือขยับเฉย
เล่น
เออคุณถ้าอยากให้
เล่นกู
อยากแอดอยากอ่านแชทง่ายๆหรือว่าแบบอยากให้แชทอ่านแชทมันโชว์ มีวิธีให้อยู่
เอือ
อยากให้แชทโชว์หรือว่าจะให้ Siri อ่าน
ถามไม่ดี
แชทโชว์น่าจะดีกว่า
แชทโชว์มันต้องใช้
แชทโทรคืออะไร อ๋อ
ถ้าให้แชทโชว์มันต้องใช้ของไอ้ มันชื่ออะไรวะ Streamlabs
น่าวหาละ
อ๋อ Streamlabs
แต่ถ้าใช้แต่ถ้าให้
มีอยู่
Siri อ่าน ถ้าใช้ให้ Siri อ่านมันจะเป็นอีกเว็บหนึ่ง มันจะอ่านให้อัตโนมัติเลย
เสียตังค์ไหม
เสียตังค์ไหม <laughs> คำถามเดียวกันเลย
ไม่เสีย ฟรี
อ้าวเฮ้ยเอาไงดีวะ คือคอมเมนต์บางทีก็ไม่รู้จะไปอ่านตอนไหนมันก็อ่านได้นะเว้ยแต่ว่า ซีอ่านบางทีไม่ได้ยิน Streamlabs Streamlabs มี Streamlabs อยู่อะ
อ่า ก็ใช้ Streamlabs นั่นแหละ
อืมก็ใช่ดิ ไก่
จะได้อ่าน มันจะได้เห็นตรงหน้าจอตอนเล่นไปด้วย แบบขวางหน้าจอ เคยใช้มาแล้วรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตอนนี้แม่งหัวเป็ดบังหน้ากู
อ๋อเห็นเห็นในไลฟ์อยู่
อืม อืมโคตรกะ
อ้าวไม่รู้ดูอะไรอ๋อส่งเข้าไปในนั่นเหรอ
ดาวเนตอยู่ไหน ดาวเนตอยู่ไหน ไม่มี
<laughs>
<laughs> เอ้ยนี่ไงอยู่หน้าช่อง
นี่ผู้ใหญ่ใจดีจัด
เฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีจัดโดเนทมาเลยสิบบาทบอกว่าอันล็อกพ่อตาย ให้กูเริ่มให้กูไลฟ์อยู่
เอ้ยปุณไอ้ปุณกับไมโลเข้าไปดูห้องอันนี้ก่อน
นี่อะไรวะเนี่ย
<chuckles> ห้องพูดคุย
อ้าวอร่อยแล้วแม่กูซื้อมาไว้
<chuckles>
กล้องกูไม่เห็นอ่ะ
ไอ้ปุณดูห้องพูดคุยดิ
เข้ามา เอ้ยเฮีย อะไรวะ
แล้วทำไมแม่งดู story เด็กแถวบ้านแม่งใส่เพลงโฟคิงแล้วก็ถ่ายรูปแมวตัวเองเป็นภาพขยับแบบเด็กช่างอ่ะ
ไอเดย์ซื้อเลยอยากได้บอกกูจะซื้อให้เลยกูบอก
คือมันแบบยูนิคอร์นไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยแม่งตรงเขาพอดีอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจะแดกอะไรกูต้อง
โคตรแมวเหมา
อืม โอ้ยเหี้ยกูกัดไปแล้วเสียวฟัน กูควร
เฮ้ย
เลิกใส่ชุดเป็ดเหี้ยนี่แล้วก็นั่ง stream แบบปกติ แต่กูอายหน้าตัวเองอะ คุย Streamlabs ใช่ไงเราไอ้เหี้ยลืม อ้าวไม่ได้ login ด้วยซ้ำ <laughs> เอากูไม่ได้ login ไว้ด้วยซ้ำ login ด้วย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกเห็นเห็นไปเถอะเข้ารหัสกูไม่ได้หรอก หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ โอ้เข้าไม่ได้หรอก เปิดไฟ อ๋อ กล้องมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ช่างหัวมันเถอะ เฮ้ยนี่ไง เจ๋ง เฮ้ยครีมแม่ครับเอ้ยมีแต่คนซับซ้อนซับ ไอ้เหี้ยเหี้ย ปีที่แล้วคนชื่อครีมซับสไครต์โก ธนากรภาวโนคือใครวะ มิสเตอร์แพนด้าคง Roblox Studio Thailand จัด กูจะ import จากไอ้เหี้ยนั่นยังไงวะ มันสามารถ import ได้นี่ใช่ไหม ใช่ไหม กูลืมเปิดไมค์ปุ๊บ ฮัลโหลบอกมึงไว้ ไม่ตอบเป็นหมูโปรง
โย
หมูป่าอุบล
ตอบแล้ว
เนี่ยหมูป่าอุบลไปกินหมาอยู่
โอ้ย
<laughs> หมวกฟางบอมึง เออ อืม แล้วแม่งหาและลืมไปแล้วว่าไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้วิธีแบบ import จาก โอ บี เอส เข้า Streamlabs นี่ทำไง
อืม มีวิธี แต่ลืมเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ลบไปแล้วด้วย
อืมฮาฮาอะไรทีเนี้ย
จริงด้วย
setting ก็ไม่ใช่ สัตว์ถั่วตก ทำไงวะ โอเค ยังไม่ได้ดิ อืม ป่วย ทำไมมันไม่ขึ้นให้ต้องปิด โอ บี เอส ก่อนเหรอ ไม่ต้องมั้ง